สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะนะคะ วันนี้ก็นะคะ รอบดึกนะคะ พี่น้อง ป้าก็เลยตื่นขึ้นมากินยาแล้วพี่น้องนะคะ กินยาก็เลยเอาขึ้นมาทักทายนิดนึงค่ะพี่น้อง ป้าก็เลยขอบคุณทุกคนที่มาย้อนดูคลิปนะคะ พี่น้อง ก็ป้าก็ดีขึ้นค่ะ สบายนะคะ พี่น้อง ก็นอนอยู่ที่เตียงนี่แหละค่ะ นอนเตียงข้างล่างนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ นอนอยู่เตียงข้างล่างก็เลยนั่ง พอดีลุงไหมแกก็หาแต่ของกินกับพี่น้องนะคะ ป้ากินยาเยอะ กินยาแล้วก็หลับ หลับตลอดเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าหลังจากปักโรงพยาบาลมาเราก็มานั่งพักฟื้นนะคะ อยู่พักฟื้นอยู่นี่หมอไม่ให้ทำงานนะคะ เป็นเดือนเลย เราก็เลยต้อง ป้าก็เดินได้ เดินได้ not เดินได้ไม่ได้ทำงานนะคะ คือเขาบังคับอยู่แล้วว่า 6 อาทิตย์นะคะ เพิ่นสิเปิดวิดีโอ เปิดทีวีเลยบอกว่าสี่มือว่าอย่าบอกว่าซั่น กูอัดคลิปแป๊บหนึ่ง ป้าก็เลยมานั่งดูข่าวกับพี่น้องวันในเรื่องจุดนี้ที่ว่า อันเรื่องอันน่ะ เปียงคือกันเรื่องคลิปลับของตาชาญแม่นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ ทำไมทุกคนจะเอาเรื่องคำนี้เอามาเว้าว่าเป็นประเด็นแม่นบ่พี่น้อง ว่าเป็นหยัง เอาตาชาญทำไมไม่เอาอันน่ะคลิปมาเปิดตั้งแต่ก่อนนี้นะคะ ไอ้พวกนี้มันก็รู้อยู่แล้วว่าเอาในการที่ตาชาญเอาคลิปมาเปิดอ่ะ มันก็เป็นไปได้ไหมว่าจะมีการที่มารื้อฟื้น มายื่นอุทธรณ์เนี่ยนะคะ จำเลย 288 เนี่ยมันจะรอดหรือไม่อะไรเงี้ย มันเป็นไปบ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง จะบอกให้ว่าในการที่คลิปนี้นะ มันก็เคยเอามาเว้าแล้วนะคะ บักแป้งบักหน้าขาวมันก็เคยเอามาเว้าอยู่ว่า อันนี้มันเป็นคลิปเก่ามันเอามาเปิดนะคะ มันจะมาสร้างประเด็นอีหยังอีก กูถามเนี่ยค่ะ สูนะคะ เพราะว่าอันน่ะตาชาญเนี่ยเพิ่นเอามาเปิดนี่ตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้ว แต่สูจำบ่ได้ซื่อๆนะคะ บักแป้งมันก็เลยเอามาวนหน้าวนหลัง ซุมนี้ก็เลยมาเป็นคอนเทนต์ว่า เออ กูรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนฆ่า คนอยู่ใกล้กันนะ กูเว้าบ่ได้ อันนี้กูก็เคยเว้าแล้วตัวว่าบ้านสามสี่หลังเนี่ยนะคะ มันมีประเด็นในการที่ว่า นี่แหละใครเป็นคนรู้นะคะ เพราะว่าคนอยู่ใกล้กันนั่นแหละ ถ้าแม่นตาชาญเพิ่นเป็นคนเว้าเด้อค่ะ เพิ่นก็สิปัญหา เพิ่นก็สิเดือดร้อน แม่นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ มันก็เลยบ่โยกย้าย เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ มันก็เคยมีสายลับมาพูดอีกแล้วว่า มีคนรู้นะ คนทำ แต่ถ้าเกิดนะคะ ศาลตัดสินออกมาแล้วว่าจำเลย 288 เป็นฆาตกรนะคะ ฆ่าเด็กหรือเปล่าเนี่ย มันก็ทำไมถึงคนเราก็ยังจะมานั่งคิดว่า เออ มันเป็นคนที่บริสุทธิ์ได้ยังไงนะคะ เราก็ต้องให้เคารพศาลนะว่า ถ้าในจุดนี้นะคะ มันก็คืออะไรอะ ความลับตัวนี้นะคะ ป้าคิดว่านะ เมื่อก่อนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ป้าวิเคราะห์ให้นะว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจอะ เอาตาชาญเนี่ยไปเอาจับไปสอบถามแล้วตั้งแต่เริ่มแรก แต่ทำไมไม่ออกมาเปิดนะคะ มันก็คือสิ่งที่ว่าตาชาญก็บอกว่าไม่ได้ว่ารู้ว่าเป็นใคร ไม่ได้เจาะจงว่าใครเป็นคนฆ่าใช่ไหมคะ อันนี้พวกคุณก็เอามาเป็นประเด็นใช่ไหมคะ เอามาเป็น ประเด็นเฉยๆว่าเพื่อจะเอนเอียงให้การนะสร้างกระแสให้กับจำเลยขึ้นมาอีก เห็นไหมคะ อันนี้เรื่องรู้เลยว่าถ้าเกิดตาชาญเนี่ยอาจจะเป็นข้อสงสัยตั้งแต่เริ่มแรก ตาชาญอาจจะพูดบอกว่าคนที่ใกล้เคียงนั่นแหละก็คือไอ้จำเลย ไม่งั้นศาลจะไม่ตัดสินมา 288 หรอก เพราะว่าหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างคนจะต้องพูดความจริง ใช่ไหมว่าพยานและหลักฐานทุกคนมันต้องพูดความจริง อันนี้พอออกมาพูดแบบนี้นะ ตาชาญเขาคงแบบว่าอัดคลิปไว้ แต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครใช่ไหม แต่ถ้าเกิดให้ปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาต้องให้ความเป็นจริงใช่ไหมคะ อันนี้ป้าวิเคราะห์ให้ฟังว่า ทุกคนจะได้ไม่ต้อง โอ้ย มานั่งเถียงกันว่าทำไมตาชาญไม่ออกมาเปิด เขาออกมาพูดตั้งนานแล้วนะคะ เป็นประเด็นนะคะ ป้ายังบอกเลยว่าเนี่ยแหละ จุดนี้แหละ ว่าพวกนี้บ้านสามสี่หลังนี่ คนใกล้ชิดเนี่ยนะคะ เขาฮู้จักดีว่าผู้ใดคือผู้ใด แม่นบ่คะพี่น้อง มันก็สิเป็นการที่ว่าเอามาสร้างประเด็นตอนที่ท้ายๆนี่แหละ เวลายอดวิวมันสิหายไปเนี่ยนะคะ เขาก็เลยเป็นการที่มาประโคมยอดวิวนะคะ ขนาดบักแป้งก็เห็นบ่ล่ะ บักแป้งก็หน้าไหว้หลังหลอก บักอันนี้ เดี๋ยวต่อหน้าก็อย่างหนึ่ง พอลับหลังก็จักมันสิเข้าข้างผู้ใดเด้อค่ะพี่น้อง บักอันนี้ก็เชื่อถือบ่ได้ค่ะนะคะ เชื่อถือบ่ได้นะ ก็บอกแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นจั่งใดนะคะ มึงเอนเอียงมาก็บอกแล้วว่าบักนี่มันเห็นแก่เงินนะคะ บักแป้งมันเห็นแก่เงิน เพราะอิหยังบักจำเลยอีเถิกเนี่ย อันจานมันเป็นแสน เห็นไหมคะ ที่ว่ามีคนก็บอกว่า ป้าบอกแล้วว่าคดี 108 เนี่ย ไอ้พวกจำเลยเนี่ย มันสร้างกลุ่มมา พวกที่หาเงินและตบทรัพย์และรับจ้างด่า แล้วทีนี้ไอ้บักแป้งนะก็สิโดนจ้างค่ะพี่น้องนะคะ โดนจ้างมาเป็นแสน ถึงได้กลับมาอวยนะคะ ออกมาอวยแม่ บ้านฝ่ายแม่น้องแม่นบ่ ฝ่ายแม่น้อง เพราะว่าได้กินเต็มที่แล้ว บัดนี้บักแป้งก็ได้รับเงินตัวบัดนี้นะคะพี่น้องนะ พอได้ข้อมูลหลายๆจากแม่น้องเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องก็หันกลับมาตัวบัดนี้ อีเถิกก็ว่า เอา ในเมื่อกูแพ้กระแสในตอนนี้แล้วนะ อย่างนั้นกูจ้างมึงกลับขึ้นมาอีกนะฮะ กลับมาอยู่ฝ่ายจำเลย 288 มันก็ต้องออกมานั่งฟาดอีกนะคะ เพราะรายได้ในการที่รับจ้างด่าเนี่ยมันได้เยอะค่ะพี่น้อง หลายคนมันก็แต่คลิปแต่คลิปเท่าใดก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นจั่งใด พวกนี้มันเป็นกระบวนการ เห็นบ่คะ บ่ฟาดแรง บ่อย่างนั้นพวกนี้มันจะเสีย พวกที่รับจ้างฟาดสายฟาดเนี่ย มันได้รับเงินไปซ้ำจะรวยเร็วติ เห็นบ่ นะคะ แม่นว่าบักอันเตี้ยลิ้นสั่นหรือบักหยังบักนี่นะ อีนเกาหลีเนาะ แตดเกาหลี เห็นบ่ ที่ว่าเจอท่านเรวัตน่ะนะ จะเล่นงานเอา ก็พวกนี้มันก็รับจ้างด่าทั้งนั้น มันไม่มีอาชีพนะคะ มันบ่มีอาชีพ เพราะว่าซุมื้อนี้มันหาทางที่ว่าอันปั่นป่วนอยากให้กระแสของจำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการที่ได้เงินได้ทรัพย์สิน แล้วก็มีคนอุปถัมภ์นะคะพี่น้อง ได้มีเงินยอดวิวหลายๆ เพื่อความอยู่รอด แล้วอยากโด่งดังนะคะ เพราะว่ามันมีผลรายได้ มีผลประโยชน์ ทุกคนก็ได้มีผลประโยชน์ เห็นบ่ สุดท้ายพวกสายฟาดแต่ละตัวสายอวยก็ดับสิ้นค่ะพี่น้อง สลาย บักหมูตอนเป็นไดค่ะ ป้าก็เคยบอกเลยตัว บักหมูตอนเนี่ย นั่นคือไอสัตว์หมาเนี่ย มาหามันเอาจำเลยเอาอีเถิกเนี่ยเป็นเชิดนะคะ เชิดสิงโตซื่อๆ เปิดบริษัทมา นะคะ มันก็เซานะคะพี่น้อง มันก็ให้ฟาดเงินฟาดหัวให้อีเถิก บัดนี้เป็นใดเจ้าของนะคะ กูเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ บ่ได้เป็นแทนในนามบักอันนั้น บักหมูตอนนะคะ เอาไปแดกหมดนะคะพี่น้อง รวยเพราะหยัง รวยเพราะมีการที่มาหาแดกกับเอฟซีกับของจำเลยนะคะ อันนี้แหละก็ถึงบอกว่าบักหมูตอนน่ะมันฉลาด ก็บอกแล้วว่าบักอันนี้เป็นแค่หุ่นเชิด มาสร้างความเดือดร้อนให้เอฟซี ให้หมู่บ้านกกอกมากกว่า บักอันนี้ก็หนี เห็นบ่ค่ะ สุดท้ายก็หนีหัวซุกหัวซุน แม่นบ่ ภาษีบ่จ่ายนะคะ บักจำเลยมันก็บอกอยู่แล้วว่า เออ กูจ่ายเด้ ว่าซั่น เป็นหลักฐานจั่งซั่นจั่งซี้ เห็นบ่คะ สุดท้ายจำเลย 288 กับอีเถิกเนี่ย มันบ่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทเลยนะ บริษัทนี่มันเป็นของบักหมูตอนแล้ว บักหมูตอนมันขายให้บักหมูตอนแค่เอาในนามของอีเถิก อันน่ะ สองผัวเมียนี่เฮ็ดทำมาหาแดกซื่อๆ มันบ่ได้จ่ายภาษี เห็นบ่คะ พอเขาจะตรวจสอบภาษีอันนู้นอันนี้ มันก็ไป มันก็มีส่วนนะ มันก็เป็นส่วน มีส่วนเป็นชื่อของมันนะคะพี่น้อง เป็นบริษัทของลูกมันแม่นบ่ มันก็ต้องเสียภาษี มันก็มีความผิดทั้งสองคน นี่คือสิ่งที่นะคะ จำเลยเนี่ย มันก็รู้อยู่แล้วว่า อันนี้คือนาทีสุดท้ายที่มันจะต้องนะคะ ดับสิ้นในตอนเนี้ย ดิ้นไม่ออกนะคะ แม้จะต่อสู้ไปขนาดไหน มันก็ดิ้นไม่หลุดหรอก แต่จะบอกว่าให้ตาชาญออกมาพูดสิว่าใครเป็นคนฆ่า คนเป็นคนทำ ไม่มีทางนะครับ นั่นเมื่อความเปิดเผย ความจริงเปิดเผยแล้ว นั่นคือขึ้นอยู่ที่ชั้นศาล จะบอกว่าให้ว่านะคะ ไม่ต้องเอาตาชาญมาเล่นเป็นการที่คอนเทนต์เอาทัวร์ลงแกหรอกนะคะ เพราะเอาทัวร์ลงแกก็เท่านั้น แกสร้างคอนเทนต์ให้มากกว่านะคะ เพราะว่าความลับมันเปิดเผย ไม่งั้นศาลจะไปตัดสินว่าไอ้นี่จำเลย 288 น่ะ เป็นนะคะ โดนฆาตกรเด็กน้องชมพู่หรอก จะบอกให้ เพราะว่าทำไมถึงศาลจำคุก 20 ปีนะ ทั้งจับทั้งปรับ มันก็พยายามจะต่อสู้นะ ในชั้นศาลอุทธรณ์ นี่คือสิ่งที่มันไม่มีอะไรคืบหน้านะฮะ ไม่ว่าคุณจะไปหาหลักฐานอะไรมาเนี่ย มันก็มาย้อนแย้งกันน่ะ มันไม่เข้านะคะ มันไม่เข้าประเด็น เราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนน่ะ มันต้องยอมรับความจริงนะคะ ว่าอันไหนคือความจริง มึงคิดดูว่าไอ้จำเลยเห็นไหมคะ มันออกไปอยู่ทุ่งนาเดี๋ยวนี้ไม่มีใครขี้ข้าหนีกันหมดแล้วค่ะ คือมันหมดสภาพแล้วนะคะ อีพวกเจ้าหน้าที่นะ เคยสนับสนุนให้มันน่ะนะคะ ไปเปิดงานสารพัดงานอำเภองานระดับจังหวัดเนี่ย มันเป็นยังไงล่ะ กูบอกแล้วไงว่าพวกมึงอะทำผิดนะคะ มึงก็น่าสมควรที่จะได้รับโทษด้วยนะคะ ออกมารับผิดชอบไหม ในเมื่อจำเลยมันเป็นแบบนี้ จะบอกว่าพี่น้องประชาชนสื่อทำให้ไอ้จำเลย 288 เนี่ยนะคะ ไม่มีจุดยืน มันเป็นไปไม่ได้ ก็พวกมึงนั่นแหละเป็นคนที่สนับสนุนพวกมัน ให้มันมีชื่อเสียงดังนะคะ ให้มันมีชื่อเสียงทำมาหาแดกได้ทุกวันนี้เป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่พวกมึงผิดพลาดไป ออกมารับผิดชอบ ตอนนี้ก็เป็นประเด็นในการที่บอกว่า เออ นี่จุดหนึ่งนะคะ ที่จำเลยน่ะยอมรับไม่ได้ว่ามาว่ากูเป็นฆาตกรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ว่ากูแค่เป็นจำเลย เป็นไปไม่ได้นะคะ มึงก็ต้องยอมรับความจริงนะ อันนี้มึงก็ต้องดิ้นนะคะ นะ ดิ้นจนกว่า หาทางที่มึงจะต่อสู้ไป กูเห็นดูสีหน้าทนงทนวยมึงแต่ละคนเนี่ย ไม่มีทางที่จะดันไหวแล้วนะคะ แรงการที่กรรมทำตามสนองของจำเลย ซึ่งจำเลยนะคะทำผิดมหันต์ ทำผิดมาตลอด วิญญาณน้องเขาต้องเรียกร้องความเป็นธรรม นี่คือสิ่งที่จำเลยนะคะ จะต้องได้รับกรรมแน่นอน อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ ป้าก็ฝากเป็นวิดีโอไว้ เดี๋ยวให้ป้าดีขึ้นแล้วป้าจะออกมานั่งไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าลุงไม้แกอยู่นะ จนถึงวันศุกร์แกไปทำงานนะคะ แกหยุดอาทิตย์หนึ่งแกดูแลป้านะคะ วันนี้น่ารักมาก ทำกับข้าวให้ป้ากินนะคะ แกทำกับข้าว วันนี้ อุ้ย แกหิวนะคะ แกหิว แกก็นั่งกิน กินตลอดค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกมาทุกวัน ตอนนี้น้ำก็ลงแล้วค่ะ เพราะน้ำท่วมเลยนะคะ ประทับใจมากลุงไม้นี่ โอ้โห ไปป้าป้านะคะ พี่น้อง คือแบบว่าไปเข้าห้องน้ำไม่ได้นะคะ ก็นั่งขี้ใส่ถั่ว ขอโทษนะคะ นั่งใส่กระถังไอ้เนี่ย พอตื่นเช้ามาคิดว่าปกติลุงแกไม่เคยจะนี่นะ มันก็เลยแบบว่า เอามา กูจะเอาไปทิ้งให้ เพราะป้าเดินไม่ค่อยเก่งนะ มันมาปวดที่บ้านนี่แหละค่ะ มันมาปวด เพราะอยู่ที่โรงพยาบาลมันไม่ปวดเลย ป้าก็เลยมาปวด เพราะว่ามันต้องกินยาบังคับด้วยนะคะ เลยกินยาเยอะ พอยามันหมดฤทธิ์แล้วอะ มันก็เลยถึงมาปวดที่บ้านไง เพราะหมอเขาก็ต้องการให้แบบว่าให้เรากลับบ้านเร็วๆ เขาเร่งยามาสามถุงอะ เนี่ยลุงไม้ก็เอาถังเนี่ยไปขี้ของป้านะ ขออภัยนะ ไปเททิ้ง น่ารักมากนะ ทำกับข้าวกิน โอ้โห แบบน่ารักมากๆ ลุงไม้นะครับ ปากมันร้ายอย่างนั้น แต่มันก็โอเคอยู่ <laughs> บอกว่าดูแลจะกินอะไร แกก็ทำมาให้กิน วันนี้ <laughs> แกก็ทำให้กิน เนี่ยแหละ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ป้าก็เดินได้อยู่ค่ะ วันนี้ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจป้าส้มนะคะ เดี๋ยวยังไงป้าก็จะมาไลฟ์สดนะคะ ต้องดูก่อนนะ เดี๋ยวป้าอัดเป็นวิดีโอไปก่อนนะคะ นอนที่เตียงข้างล่างนี่แหละนะคะ นอนเตียงที่ล่าง ก็ลุงไม้แกก็ดูทีวี เดี๋ยวอีก 2 วันแกพักผ่อนแกดีขึ้น ป้าคิดว่าป้าจะแบบลุกไม่ได้นะ แต่ป้าลุกได้ ป้าแข็งแรงค่ะ แต่ว่ามันอาการปวดข้างในอ่ะ มันปวดนะคะ เราก็ต้องค่อยๆ เดิน แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าเร่งยา ยาเนี่ยเต็มเลยนะคะ พี่น้อง ป้าก็เลยขอบคุณ FC ทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์นะคะ ยังไงเดี๋ยวป้าก็จะอัดเป็นวิดีโอให้ ก็ช่วยกันดูและช่วยกันแชร์ด้วยนะ ขอบคุณมากมายค่ะนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เลิฟๆ